ขั้นแรกเราก็มาต่อ Wi-Fi กันก่อนนะคะ สามารถหา Wi-Fi ได้จาก Network ค่ะ แล้วไปที่ Wi-Fi Setting กด Search พอหา Wi-Fi เราเจอแล้วก็สามารถพิมพ์รหัสผ่านเข้าไปได้เลยนะคะหลังจากที่ต่อ Wi-Fi แล้วรอเขาสักแป๊บหนึ่งให้เขาต่อให้เสร็จนะคะ เวลาต่อเสร็จแล้วจะมีสัญญาณทางฝั่งขวาบนขึ้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ออกไปเช็คดูก่อนนะคะ ว่าเราได้ต่อ LAN เอาไว้หรือเปล่า LAN จะต้องไม่ได้ติ๊กตรง Enable นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ไปเพิ่มพนักงานกัน ไปที่ Admin Menu User แล้วก็กด Find ID ได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยจะลงทะเบียนพนักงานเอาไว้ให้แล้ว เหลือแต่ลายนิ้วมือค่ะ ไปที่ Finger ค่ะ ลงทะเบียนลายนิ้วมือทั้งหมด 3 ครั้ง แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ เวลาพนักงานกด in หรือ out เพื่อเลือกที่จะเข้างานหรือออกงานเนี่ย ข้อมูลก็จะเข้าไปอยู่ในระบบ แอดมินสามารถเช็คได้ทันทีนะคะ ที่ Daily Data ตรงนี้ค่ะ